ขอขอบคุณกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้กับทางรายการจนทำให้รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยได้รับรางวัลนาฏราชสาขาเกมโชว์ยอดเยี่ยมและขอขอบคุณสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์มาณโอกาสนี้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ กับช่วงแรกของรายการช่วงบททดสอบพิเศษที่เราจะเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์เพื่อมาทดสอบความสามารถของเชฟผู้ท้าชิงว่าเขาจะมีความสามารถมากพอที่จะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กของเราหรือเปล่าวันนี้เชฟท้าชิงของเราจะเป็นใครเดี๋ยวเราได้เจอกับเขาครับตอนนี้เรามาพบแขกรับเชิญครับ
สวัสดีครับทีวันนี้นันทธาดาครับ
สวัสดีค่ะไอซ์ปรีชยาค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นโน่ค่ะพัสกรพลบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวดิไปโมโหเขาทำไมเล่าผมแนะนำได้ยังฮะ
แล้วแต่พี่
ครับผมดีเจอาร์ตจาก94 FM ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าบอลมาแล้วเชียร์
สวัสดีครับผมชาคริตแย้มนามครับ เอาไป20น้องไอครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้อง ATM ภาค 2 ค่ะ
ภาค2เหรอครับจะบอกว่าตัวจริงกับในจอไม่เหมือนกันเลยนะ
ดูดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
จง
แล้วความว่าในจอเป็นไงครับ
ก็โอเคผมก็ดู
อาหารโปรดคืออะไรครับ
อาหารโปรดจริงๆชอบทานส้มตำปูปลาร้า
ทุกคนน่าจะชอบหมดนะครับยกเว้นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเขาชอบอะไรฝรั่งฝรั่ง
ใช่ค่ะหนูกินปลาร้าไม่เป็นเลยค่ะแต่หนูฉีกเป็นอย่างเดียวค่ะ
จริงครับเป็นไงปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับช่วงนี้
ถ่ายละครครับถ่ายละครเรื่องไฟหวนครับแล้วก็ลูกผู้ชายหัวใจเข้มครับ
โอ้โหสองเรื่องเลยนะครับผมมีแบบว่าเวลาว่างบ้างไหมหรือว่า7วันรวด
7วันรวดครับ
7วันรวดนะครับผมครั้งหนึ่งผมก็เคยเป็นอย่างนั้นอยู่นานพอสมควร
ตอนนี้ไม่ได้เป็น
คุณนะครับตอนนี้เป็นไงฮะงานยุ่งไหมฮะ
ก็สบายๆครับยังได้อีกเยอะครับ
นี่ถ้าใส่แว่นดีไซน์กำลังสไตล์นะคุณเนี่ย
มีแว่นไหมล่ะนี่ โหลดดูจะดูได้ไหมดู
เข้าไป YouTube พิมพ์ Art EFM เจอเลยครับ
เจออะไร
เจอเขามาฟ้องลิขสิทธิ์ผมอยู่ครับผม
วันนี้ครับผมเชฟผู้ท้าชิงของเราคนนี้เขาบอกว่าโปรไฟล์นี่สุดยอดจริงๆเป็นเชฟชาวอิตาเลียนเราไปทำความรู้จักกับเขาสักครู่หนึ่งครับ
สุดยอดเชฟชาวอิตาเลียนที่การันตีความสามารถด้วยความรู้และฝีมือระดับมาสเตอร์เชฟเขาคนนี้มีนามว่าเชฟดานิโร รากูซาเจ้าของร้านอาหารลาทแวนเนต้าเชียงใหม่ ด้วยประสบการณ์ระดับมาสเตอร์เชฟและเคยผ่านงานมาแล้วทั่วโลกทั้งในโรงแรมดังและร้านอาหารชั้นนำระดับ 2 ดาวมิชลินสตาร์กับสไตล์การทำอาหารอิตาเลียนแบบดั้งเดิมและการผสมผสานวัตถุดิบต่างๆจนได้อาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
Non appena assaggi la mia pasta, capirai chi sono e non mi scappi, ti aspetto.
นี่แหละครับเชฟดานิโร รากูซาที่จะมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
และตอนนี้เชฟผู้ท้าชิงท่านนี้ก็พร้อมที่จะออกมาพบกับพวกเราแล้วครับเชิญพบกับเขาเลยครับเชฟดานิโล รากุซ่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
เชฟดานิโล รากูซ่าครับ สุดยอดเชฟชาวอิตาเลียน จบการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรมาสเตอร์เชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอิตาลี จากสถาบันนานาชาติด้านอาหารอิตาลีอัลมาครับ เขาเคยทำร้านอาหารและโรงแรมมาแล้วทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี อังกฤษ เยอรมัน เบลเยียม และออสเตรเลีย เขาเนี่ยเคยเป็นเชฟที่ร้านอาหาร Principe Cerami ร้านอาหารระดับ 2 ดาวมิชลินครับ ยังไม่พอยังไม่พอครับ
ยังไม่พอยังไม่พอ
ยังไม่พอเขายังเคยเป็นถึงมาสเตอร์เชฟอาหารนานาชาติโรงแรมโฟร์ซีซั่นมิลานประเทศอิตาลีด้วยครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่พอยังไม่หมดครับ ไม่หมดครับ ยังไม่พอนะครับ นอกจากนี้นะครับ เขายังเคยเป็นอาจารย์ผู้ช่วยจากสถาบันนานาชาติด้านอาหารอิตาลีลูเจโนโตนา and International Chef Marco Soldati สถาบันที่สอนเชฟที่มีชื่อเสียงและอาหารชื่อดังที่อิตาลีอีกด้วยครับ
โอ้โห
วันนี้นะครับเขาจะใช้ประสบการณ์ระดับ Master Chef มาแสดงให้เชฟกระทะเหล็กได้เห็นว่า Master Chef ตัวจริงนั้นเป็นยังไงครับ
โอ้โห สุดยอดขอบคุณพี่อิงมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม และที่มาด้วยกันนะครับผมไม่ใช่ครับเป็นล่ามให้กับเราครับคุณแทนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอถามเชฟก่อนเลยว่า คุณสมบัติของการเป็น Master Chef นี่คืออะไรครับ
Qual è la caratteristica di essere un master chef?
In pratica bisogna fare prima 5 anni di studi in una scuola per cuochi, per chef italiani. Dopo 5 anni si hanno due diplomi e dopo si può accedere a fare l'università dei Master Chef in Italia.
ค่ะก็ต้องเรียนปริญญาตรีด้านเชฟนะคะ 5 ปีก็จะได้เป็น 2 diploma ค่ะ ก็จะเป็น 3 ปีกับ 2 ปีหลังค่ะ 2 ปีหลังปุ๊บพอจบ 5 ปีเนี่ยก็จะเป็น Senior Sous Chef หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเรียนเป็น Master ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็น Executive Chef ค่ะ
โอ้โห ไม่ได้ง่ายๆนะ เหมือนแบบที่เขาเรียนกันเลยนะครับในมหาลัยเลย เชฟทราบใช่ไหมครับว่าก่อนที่จะไปพบกับเชฟกระทะเหล็กเนี่ยนะครับผมจะต้องเจอบททดสอบพิเศษก่อน
Certo.
แน่นอนค่ะ
พร้อมไหมครับ
È pronto?
Sì, molto.
Pronto.
พร้อมมากค่ะ
Pronto.
พร้อมนะครับผมพร้อมมากๆเพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าวันนี้บททดสอบของเชฟดานิโลคืออะไรครับ
การทดสอบแบบ Secret Ingredient กับ 3 วัตถุดิบปริศนา การทดสอบนี้เชฟผู้ท้าชิงจะต้องรังสรรค์อาหาร โดยได้รับโจทย์วัตถุดิบปริศนาที่ทางรายการกำหนดให้จำนวน 3 อย่าง เชฟจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการปรุงแต่ง และต้องชูรสวัตถุดิบปริศนาทั้ง 3 อย่าง ภายในระยะเวลา 30 นาที
บททดสอบพิเศษของเราวันนี้ก็คือ Secret Ingredient 3 วัตถุดิบปริศนาครับ ซึ่งหมายความว่าเดี๋ยวจะมี 3 บุคคลปริศนานะครับผมออกมาเพื่อเลือกวัตถุดิบปริศนา 3 ชิ้นนะครับผมมาให้เชฟดานิโลนะครับผสมผสานนะครับซึ่งทำให้วัตถุดิบปริศนาทั้ง3เนี่ยโดดเด่น แต่รวมอยู่ใน 1 จานเด็ด ให้พวกเราได้ชิมกัน เชฟรับคำท้านี้ไหมครับ
Lei dice di sì?
Sì, sono pronto.
ค่ะเขาพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปพบกับบุคคลปริศนาของเราทั้ง 3 ท่านครับ
เอาไปเลยเอาไป เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไป เอาไปเอาไปได้เลยเพียงเจอตาบ้างแล้วกันไม่นานเราพอจะรู้ ดวงใจเราเอาไปเลยนะรู้ใช่ร้อยแน่นอน อาอะโย ออนออนอะโย ออนออนอะอะโย ออนออนอะโย ออนออน มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไหร่จะ confirm นั้นกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งใน restaurant วันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า won't you please listen to me ได้ไหม Nobody oh nobody will you marry me โย ออนอะโย ออนออน ไม่อยากพบให้มันล็อกออกเวะ ล็อกออกล็อกออก ออกล็อกออกล็อกออกไอ้ผู้ชายแบบนี้ ไม่อยากพบให้มันล็อกออกทิ้ง ฉันละต้องทิ้งเก็บไว้ชิงชอบหรือไงใช้ละต้องทิ้งนะสิ ทำตัวไม่ต่างกับเป็ดพอกินกันเสร็จก็กลับกลับกลับตอนที่มายากลเข้าล่าเห็ดกูเป็ดต้องให้ตับตับรับปากกันไม่ได้ชอบแอบไปนัวกับหญิงในผับใครจะท้อใครจะไหวไม่ใช่สีทำได้นี่
โอ้โห บุคคลที่จะมาเลือกวัตถุดิบปริศนาให้กับเชฟในวันนี้ก็คือน้องๆที่น่ารักทั้ง 3 คนล่ะครับ ว่าแต่น้องๆทั้ง 3 คนจะเลือกวัตถุดิบอะไรมาให้เชฟทำอาหารต้องมาติดตามกันล่ะครับ
เป็นไงบ้างครับเห็น น้องๆออกมาเต้นแบบนี้แล้ว
น่ารักมากค่ะ
น่ารักมากนะครับผม
น่ารัก
น่ารักสองคนน่ารักเนี่ยน่ารักแต่เดี๋ยว3คนนี้ต้องไปเลือกวัตถุดิบปริศนาจากข้างหลังนะไม่ว่าเด็กจะหยิบอะไรมาสามารถนำมารวมกันเป็นอาหารจานเด็ดได้แน่นอน
Molto creativo.
แน่นอนค่ะแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยค่ะ
แน่นอนแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยนะครับผมไม่ว่าเด็กจะหยิบอะไรมาก็ตามนะครับใครเลือกก่อนดีคะ
บราวนี่ก่อนไหม
ใครเลือกก่อนดีครับ
เพราะว่าเราเป็นไงเราน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้บราวนี่ไปเลือกก่อนพร้อมไหมลูก อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกับจิลลี่ตัวพี่ตลอดก็กระดับไปกันนะ อยากได้อะไรคะ เอาอะไรเอานี่ไหมเอาผักไหม ไม่เอาเหรอลูก
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
มะละกอดีกว่าไหม
เอาอะไรดีแถวนี้อะไรลูกเอานี่ไหมพริกหยวกไหม
ไม่กินผักส้ม
ไม่เอา
แก้วมังกร
เอาอะไรดีครับ
บ้าพริกหยวก
ไหนดูซิไหนอยากได้ไหนชี้เลยอยากได้ส้มเหรออยากได้ส้มในรังนี้
ส้มได้อยู่
เปลี่ยนใจไหม ไม่เปลี่ยนใจเอาส้มนะคะไปได้แล้วนะครับผม
อย่างนี้เชฟสบายเลย
มาแล้วนะครับผมวัตถุดิบแรกนะครับผมที่น้องบราวนี่เลือกมาก็คือส้มนั่นเอง น้องข้าวใหม่จ๊ะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมมากับพี่เลยมา มีอะไรไหมครับ
เอาไปแปลกเลย
ถ้าไม่มีใช่ไหมอ่ะไม่มีเราไปฝั่งนู้นกันมีข้าวโพดมีส้มโอมีแตงโม
โตไม่ทันแน่
นะครับ มีผัก rocket นี่เอาไหม เอาไหนเอานี่เหรอเปลี่ยนใจไหมคะ
ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจเอาวันนี้นะครับ
อะไรอ่ะอ๋อ rocket
โอเค มาแล้วนะครับอันนี้ simple มากผัก rocket นะครับผมแน่นอน ริกกี้พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเราไปกันไปดูว่าอยากได้อะไรทางนี้ก่อนเลย
ริกกี้เลือกดีๆนะ
เอาอะไรเมื่อกี้เราได้ส้มไปแล้วนะไปให้เชฟเขาต้องทำอาหารให้กินนะ หรือว่าจะไปดูฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้นนะไปดู
เอาไม่เอาแตงโมคู่กับ
ไม่เอาไม่เอาเขาไม่เอาเขามุ่งจะมาทางนี้อย่างเดียวเลยอะไรลูกแครอทเอาไหม
สับปะรด
เอาไก่
ภาษาอังกฤษน้องเขาเป็น
เอาไก่หรืออันที่อยู่ในไก่
ปลากระป๋องอะภาษาอังกฤษ
เอาไก่
เอาอันนี้เหรอ
เฮ้ย
ไม่เปลี่ยนใจเหรอ
มองไม่เห็น
นิกกี้
เดี๋ยวนะ
Non l'ho mai usato.
เดี๋ยวนะ
Con questo ingrediente.
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไร
ปลาร้า
เรื่องปลาร้า
นิกกี้
ข้าวกับส้มลูก
เอาเลยสิครับ น้องนิกกี้เลือกเอาปลาร้ามาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร เล่นเอาแขกรับเชิญและเชฟถึงกับเครียดกันเลยทีเดียว ก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าเชฟจะสามารถนำวัตถุดิบทั้ง 3 อย่างมาปรุงอาหารได้หรือไม่
นิกกี้เปลี่ยนใจไหมลูก
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน เอานี่นะ โอเค
เปลี่ยนใจ
สนุกแน่
เดี๋ยวลิกกี้
มาแล้วล่ะ
ลิกกี้
ผมไม่ให้เปลี่ยนแล้วมา ลิกกี้
ปลาร้าครับ
ลิกกี้ลองดมดูว่าลิกกี้เลือกอะไรมา ลิกกี้รู้จักปลาร้าไหมลูก
ไม่รู้จ้ะ
ไม่รู้นะ
แล้วลิกกี้
เข้าที่ก่อน
โอ้กลิ่นมัน
นะครับผมขอโทษคุณ
เสียเลย
ส้ม ผสมกับปลาร้าคุณ
คิดภาพไม่ออกจริงอะพี่ไม่น่าว่าส้มกับปลาร้ามันจะเข้ากันยังไง
ครับผมมาแล้ว3อย่าง เห็นครบ3อย่างแล้วเชฟไหวไหมครับ
Si può fare un piatto molto creativo con la dolcezza dell'arancia, la freschezza, l'amaro della rucola e il salato dell'acciuga.
เขาคิดว่าน่าจะสร้างสรรค์จานออกมาได้ เพราะว่ามีรสหวานของส้มนะคะ แล้วก็มีรสเค็มของปลาร้าแล้วก็มีรสขมนิดๆของ ใบ rocket นี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการผสานรวมของสองวัฒนธรรมค่ะไทยแล้วก็อิตาเลียน และนอกจากนี้เนี่ยเขาจะเอามารวมกับพาสต้าสีเหลืองค่ะ
ให้ชื่อเมนูนี้หรือยังครับ
Questa è fresh pasta conchiglie yellow.
ก็เป็นพาสต้าสดนะคะ ที่ชื่อว่า conchiglie ซึ่งเป็นพาสต้าเหลืองค่ะ
พาสต้าเหลืองนั่นเองแล้วครับผมตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมน้องๆทั้ง 3 ท่านครับขอบคุณมากครับเย้ บ๊ายบาย
ครับ
พร้อมไหมครับ Pronto
Prontissimo.
พร้อมมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับผมมีเวลาให้ 30 นาที เริ่มได้เลยครับ ครึ่งชั่วโมงเอาล่ะดูครับทางเชฟนะครับผมเริ่มจัดการกับปลาร้าก่อนเลย
แล้วก็เปิดตรงนี้
นะครับ
พัง พังไม่ใช่พังโอ้ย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 
นะดูทางเชฟแล้วเนี่ยเขาจะใช้แต่ตัวปลาซึ่งก็เหมือนกับวิธีการใช้แอนโชวีเอามาล้างด้วยเพราะเขาบอกมันเข้มข้นกว่าโอ้นี่วิธีการทำคือเชฟเขาก็ทำเหมือนเวลาทำแอนโชวีแบบนั้นเลย
แล่เอากันเอาก้างออก
ใช่ครับผม
อยากให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ได้กินเหมือนพวกเรา
แต่พอล้างไปปุ๊บมันก็โอเคเลยนะ
เบาขึ้น
เบาขึ้นเยอะตอนนี้ปลาร้ามาทำแล้วตอนนี้กำลังจะทำส้มอยู่เหลือ เจ้า rocket นะครับเชฟคิดว่าจะใช้เทคนิคพิเศษอะไรเอาชนะเชฟกระทะเหล็กวันนี้ครับ
Onestamente il mio obiettivo è un altro, non è il fatto di vincere o di perdere, e questo è importante.
เขาบอกว่าจริงๆคือจะแพ้หรือชนะเนี่ยก็ไม่สำคัญค่ะสำหรับเขาสิ่งที่สำคัญก็คือการได้ส่งผ่านความเป็นอาหารอิตาเลียนแบบแท้ๆแบบต้นตำรับให้ผู้คนที่ได้เห็นแล้วก็ได้ลองชิม
นะครับผมโอ้โหเขาเป็นคนที่แบบว่ามีแบบว่าจุดยืนแบบสุดยอดนะ
สุโค่ยมากสุโค่ย
เหลือเวลาอีก20 นาที
เหลืออีก20 นาที
ที่ผ่าน10 นาที
ไปพอไหมเชฟครับตอนนี้ผมว่าเริ่มทำแล้วล่ะตอนนี้ก็คือน้ำมันมะกอกนิดหน่อยมันก็เด่นของมันอยู่แล้วไม่ต้องแบบใส่เยอะมาก นะครับ นะครับแป๊บเดียวนะครับโอ้ดูสีครับเปลี่ยนเร็วมากตามด้วย ส้มนะครับ
นี่
เทลงหัว
นะครับตามด้วยไวน์ขาว
ไวน์ป่ะคะ
ใช่แล้วครับ
น่า
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมอ่ะ
กลิ่นอ๋อกลิ่นปลาร้าหรือกลิ่นขนตา
ไม่ใช่ กลิ่นที่ผสมอยู่ในกระทะเอ๊ะพี่บอล
เหลือเวลาอีก15 วินาที
ต่อไปนี่คือเชฟเอาอะไรมาเอ่ย
นี่แป้งเหลืองไง
ครับผมคืออยากจะบอกว่านอกจากเชฟนะครับผมมีประสบการณ์มากมายนะครับเขายังมีความสามารถพิเศษก็คือการทำเส้น
โอ้ยทำเส้นสดๆเลย
นะครับผม
หนาแน่นกว่า
และนี่เขาจะทำเป็นเส้นอะไรนะครับ
Che pasta fa? Conchiglie ค่ะ
เส้นที่บอกว่าเส้นเหลืองใน conchiglie ใช่ไหมครับ
Conchiglie จะเป็นรูปคล้ายๆหอยอะ
เอาลูกคล้ายๆหอยนะครับ
แปลว่า
มาแล้ว
นี่ดู โอ้ย
ชิ้นเล็กๆเลย
ตอนนี้ในขณะที่เชฟกำลังทำเส้นนะครับผมน้ำนะครับก็กำลังต้มเอาไว้แล้วนะครับเพื่อนี้เพื่อเดี๋ยวจะมาลวกเส้นอย่างตัวนี้ใช้เวลาลวกเส้นนานไหมครับ
ไม่นานค่ะนาที2 นาที
นาที2 นาทีใช่ไหมฮะ เอาละครับตอนนี้เส้นมาแล้ว อย่างที่บอกนะว่าเส้นสดนี้ก็จะใช้เวลาลวกแค่ประมาณ1ไม่เกิน2 นาที
เหลือเวลาอีก10 นาที
ต่อไปนี้จะจัดจานแล้ว จะเริ่มจัดจานแล้วเลย
เสร็จแล้วเหรอ
ตอนนี้ครับผมก็เส้นน่าจะได้แล้วนะครับ เอาแล้วครับจานแล้วจัดจานแล้ว นี่ครับตอนนี้มาแล้วครับกับวัตถุดิบชิ้นที่3นะครับผมผัก rocket
นี่ไงที่ถามว่าหายไปไหนครับ
นี่2ใบเท่านั้นต่อที่นะครับผม ราดน้ำลงไปนะครับ อย่างนั้น
เหลือเวลาอีก5 นาที
ทันเหรอ
นิดนึง
เอาหน้าอังตู้เย็น
ยังไม่เสร็จน่าจะมีชีสหรือเปล่า
Questo è pecorino romano.
Pecorino Romano นะครับผมซึ่งบ้านเราหายากนะ
เขาเอาชีสแค่นี้เอง
เอาอย่างเดียว
แปะ
นะแปะสวยงามนะ finito เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะให้ทางเชฟดานิโลนะครับผมจัดสวยงามแบบนี้ให้กับทุกท่านแล้วเดี๋ยวลองมาชิมกันดูว่าการรวม3วัตถุดิบที่ได้มาจากน้องๆนะครับเข้าด้วยกันแล้วรสชาติจะออกมาเป็นยังไงสักครู่เดียวกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ กับการทำอาหารในบททดสอบ Secret Ingredients 3 วัตถุดิบปริศนา ภายในเวลา 30 นาที จนได้ออกมาเป็นเมนู คอนคิลิเย่เส้นเหลือง เนื้อปลาร้าผัดกับน้ำมันมะกอกและเนื้อส้ม ปรุงรสจนได้ที่ ราดรสความอร่อย บนคอนคิลิเย่เส้นเหนียวนุ่ม เพิ่มรสความอร่อยด้วยใบ rocket ถือเป็นเมนูที่ผสานรสความอร่อยของวัตถุดิบที่แตกต่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากนะครับจากวัตถุดิบ 3 อย่างที่มาผสมกันเมื่อสักครู่นี้ นะครับผมก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเอาล่ะผมว่าเส้นสดนะครับผมดีที่สุดคือทำเสร็จต้องกินเลยเวลาผ่านมาสักพักแล้วผมว่าเรากินกันเลยดีกว่าเชิญชิมครับ โอเคครับ
ตอนแรกก็เดาไม่ออกว่าส้มกับปลาร้าเนี่ยพอมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอลองมาชิมด้วยกันแล้วเนี่ยความเปรี้ยวนิดๆของปลาร้าเนี่ยมันแทนอันโชวีได้ แล้วพอมันผสมกับเส้นด้วยเนี่ยก็กลมกล่อมเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อครับอร่อยมากๆครับเยี่ยม
โอเคครับ ได้ครับเป็นไงครับ
ก็คือไอชอบปลาร้าอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอก็จริงๆแล้วว่ามันก็เข้ากันดีซึ่งวัตถุดิบมันดูจะไม่น่าจะเข้ากันแต่พอเอามาผสมกันมันก็อร่อยดีค่ะ
นะครับผมโอเค มาถึงพี่อิงคิดว่าสามวัตถุดิบนี้เนี่ยกับการที่เชฟเขารังสรรค์ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยคิดว่าไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยปลาร้ากลิ่นแรงกลายเป็นปลาร้ากลิ่นหอมได้เนี่ยเชฟเก่งมากเลยนะครับ
ครับผม
และเอาส้มใส่เข้าไปให้มีกลิ่นหอมของส้มผัก rocket เนี่ยเป็นตัวเบรกให้มันมีความเป็นสดชื่นของผักมาอยู่ด้วยเนี่ยสามอันนี้เข้ากันดีมาก ยิ่งประกอบกับตัวพาสต้าตัวนี้ที่เป็นพาสต้าเหลืองที่แบบหนึบอร่อยมากเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยใส่ปลาร้าได้อีกเยอะๆเลยครับชอบมากเลยครับ
โอเคครับผม สุดยอดจริงๆครับ ผ่านหมดเลยนะครับผมทุกคนชอบรอบหน้าจะต้องไปแข่งกับเชฟกระทะเหล็กแล้วเชฟมีอะไรอยากจะบอกกับทางเชฟกระทะเหล็กเป็นการส่วนตัวไหมครับ
No, nulla, ma quando mi conoscerà verrà un attimino, grazie.
เขาบอกว่าไม่มีอะไรจะบอกค่ะก็ถ้าเกิดคุณเห็นปุ๊บคุณก็จะรู้เองว่าผมเป็นอย่างไร
โอเค ช่วงหน้าเราจะได้รู้กันแล้วนะครับผมว่า battle ของวันนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะสักครู่เดียวกับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ